สวัสดีค่ะไปตามกันไปดีกว่า วันนี้เราก็ไม่ได้มาที่ฟาร์มนานเฮ้ยนี่มัน อะไรมันโดนกัดเนี่ยนก ร่องรอยตามไปดูค่ะว่าเขาทำอะไรกันตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปดูผักโรงนี้ด้วยเนาะสวยมากเลยผักโขม เราไม่ได้มาเยี่ยมฟาร์มเรานานและแกลนออร์แกนิก อากาศดีค่ะไม่มีฝุ่น PM น้อยมากเอาแวะเวียนมาทางนี้หน่อย ตามมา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  ตามมาตามมาตามมา อันนี้คือส่วนข้างหลังนะคะที่ไม่ใช่โรงเรือนเราจริงๆตอนแรกอยากทำเป็นลานแบบ มีร่มไม้สวยงามซื้อต้นไม้มาลงร่วมหมื่นตายเรียบ ไม่เหลือสักต้น ไม่เหลือซากเลย ไม่ได้รดน้ำเพราะไม่ได้รดน้ำพวกปลวกอะไรมันก็กิน ราก ส่วนนี้ก็จะเป็นแนวไผ่ของเรานะคะ ไผ่ที่เห็นต้นเตี้ยๆนั่นคือเขาเรียกไผ่กวนอิม จริงๆเขาปลูกไว้เป็นไม้มงคลจริงๆแล้วอ่ะแต่ว่าที่ฟาร์มเราตอนนั้นอ่ะพี่รีบปลูกเพราะว่า
ปลูกไว้เพื่ออะไรพี่
โดยหลักของเกษตรอินทรีย์ไอ้ฟอมอ่ะมันจะต้องมีกันรั้วกันแนวแล้วช่วงตอนนั้นอ่ะหาไผ่หวานอย่างเงี้ย ไม่ได้ ก็เลยไปเอาไผ่กวนอิมมาปลูกเลยจ้า มาเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังอันนี้เป็นพื้นที่ใหม่เรา อ่ะถมเพิ่ม เป็นร่องสวนตอนแรกก็รกร้างนะต้องบอกว่า มีทีม ดีเด่น พาทำให้ไม่รกร้าง เดินผ่านดู ภูกันใครอยากมาเที่ยวได้นะแต่บอกก่อนนะคะเพราะว่า แต่สวนเราก็มีประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นแนวต้นกล้วยค่ะ กล้วยน้ำว้า เราจะผ่านแนวนี้ได้ไหมเนี่ย ตัดคลิปกูหักโครม หักไหมเนี่ยไม่ได้กลัวตกนะกลัวหักอย่างเดียว ชิบหาย ไม่หัก เอาใหญ่ๆเลยก็ไม่ได้ นี่ต้นอะไรนี่ ก็ปลูกไว้เยอะนะแต่ไม่รู้ต้นอะไรเป็นต้นอะไร เฮ้ยป้าตัดตะขบทำไมเนี่ย ตะขบอะไหน ตะขบนี่หากินยากมากเลยนะ โอ้ย ของมีค่าแล้วเนี่ย และไหนไอ้หม่อนที่ว่าลูกใหญ่ๆ มันออกลูกเขายัง ไหน แล้วนี่อะไร
มะขามเทศมันแค่ไว้กันว่าเผื่อจะมา
แต่เราไม่ได้ตั้งใจปลูกใช่ปะ
ค่ะ
ไม่มันขึ้นเอง
เออขึ้นเองงดงามเอ้ยเออเพราะมะขามเทศสวนเรามันจะหวานนะเพราะว่าดินเราอะ เคมันสูง
นี่ว่าจะปลูกกล้วย
ฮะ
ว่าจะปลูกกล้วยแซมกล้วย
มันมีพันธุ์กล้วยน้ำว้าบ้างไหมพี่หนู
เอา
ไหนไหน
เอามันมีกอแล้วเนี่ย
ไหนกล้วยไอ้กล้วยหอม
ไม่ใช่กล้วยหอมเนี่ยเหรอ
เหลือต้นเดียวนะ เหลือกอเดียวอะ
เห็นแทนบอกกล้วยหอม
เหลือกอเดียวเหรอ ไหนนี่จะฟันอะไรฉันช่วย
เนี่ย
ได้ จัดให้
เปลี่ยนไหม
นู่นเลย
เปลี่ยนไหม
เออเตียนวะ เก่งเว้ยพอสเป็นไง
ครับ
เป็นไงสวัสดีครับ
เป็นไร
เป็นไงอะกินไอติมไม่แบบพี่เขาสั่งและเอ็งถือไอติมมาก็ไม่ให้เขาเลย
เขายังไม่กินกัน
เอาแล้วมันก็ละลาย
ละลายหมดสิ
บอกว่าถือไว้ก่อน
วะ พวกนี้นี่เล่นตัว
ไม้ออก
ฮะ
ไม่เอาไม้ออกไม่เบียดเฉยจะ
เออได้เว้ย
เขาจะเป็นพี่จอง
เลยไม่เดินข้ามอันนั้น
เฮ้ยเอาเลื่อยที่ไหนกันมาวะ
ไปลวงแน่ไม่เดิน
ซื้อดิ
เฮ้ยไหนขอลองละ
อันนี้เลื่อยที่บ้าน
นี่
อันนี้เลื่อยคุณนุชตั้งแต่ดั้งเดิมเนี่ยไม่เป็นไร
แค่
ลองดิ
อันนี้
ท่าไหนวะ โอ้โหแม่งมีหนามด้วย
มะขามเทศมันก็ต้องมีน้ำ
อุ้ยกู เฮ้ยท่าไหนวะเนี่ย
จะคั่วลอก
ท่านี้เหรอ
นั่นแหละนั่นแหละจับตรงนั้น ป้ากินเป็นไหม เวลาอะไรเนี่ย
ทำไมเราต้องเลื่อยตรงอัน เฮ้ย โอ้
หัวไหล่ หัวไหล่
เออว่ะโห
กลางหัวไหล่อะ
เออว่ะ
โตอยู่ข้างเดียวอะ
เออว่ะ จริงว่ะใครต้องการเล่นเวท
ถ้าไปเล่นอันนั้นในบ้า
ต้องการกล้ามขึ้น
ป้าพาไปโหนเนี่ย
มาตรงนี้ได้ประโยชน์โหนอะไรอะ
เขาไอ้นั้น
ทาซานทาซาน
แต่มันโหน
ถาวันถาวัน <laughs>
เขาก็ได้เอง
โอ้ไม่ถ่ายคลิปมาให้ดูบ้างอะ
ลวงตับเลย
เหรอ ใครอยากมาเที่ยวเชิญพี่จองกับคันแล่นมาสวนเราได้นะมีสิ่งที่น่าเรียนรู้เยอะเลย อย่างเช่นอันนี้จริงๆอ่ะ เขาเรียกต้นเทียนใช่ไหมป้า
เป็นต้นปื้อ
เออเนี่ย
ต้นปือ
กรุงเทพเขาไปแต่งกันนะเขาขายได้หลายตังค์นะเนี่ย เออ
ใช่
จริง
เขาไปแต่งตามไอ้นั้นอะ
ใช่เขาไปตกแต่ง
แต่งตามงานแต่งงานอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ถูก ใครสนใจมาได้นะคะสวนเรา
เย็นแล้วมันก็น่าเดินแล้ว
ดู
เออ โอ้ เก่งอะ
ระวัง
โอ้สุดยอด โอ้เก่ง เออ เออ โอ้ แล้วเราเอาไม้มันไปทำอะไรได้ไหม
ก็ไปทำฟืน
เออ
ทำถ่าน
ป้าไปทำฟืนดิ เอออุ้ย
ฟันทีเดียวดิ
แล้วทีเดียวมันจะขาดเหรอ
ขาด
ไม่ผายหมอกันวะเนี่ย
พอดฟันให้พี่นุชดูดิ
เฮ้ยได้เว้ย
ฟันครั้งเดียว
ฮะ มันจะไม่ได้อะไร เอ้ยได้เว้ย
โดนแล้ว มือไม่นิ่ง
มันไม่ได้รอยเดิมอะ
พี่ต้องฟันทีเดียว
เอาเคี้ยวไหน
เคียว
มีอันเดียวเดี๋ยวเอาไหนอีก
เอ้ย
ยังไม่ขาดเลย
ได้แล้ว เอ้าทำไงวะ
อุ้ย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 
ทำไงอะ โอ้เฮ้ย นี่ใครจะเลื่อยได้วะเนี่ย โอ้ อะไรดึงหัว พุทรา
ฮะ
อ๋อ
เองบอกไม่ใช่หรือแต่พุทราแล้วถูกอ่ะอ๋อ
พุทราอะไรวะพุทรานมสดเหรอ
พุทราอะไร เอ้า
หรือพุทราแต่พุทราไทยไม่
ไอ้นี่
work ว่ะ ต้องพุทรานมสดเนาะเผื่อไม่
ต้องพุทราแบบพุทราสามรสอะไรอย่างเงี้ย
พุทรานมสด
อืม
แต่เอาพันธุ์ที่ไหนอะ ใครมีพันธุ์เหรอ
แล้วก็จะลงกล้วยใหม่
โอ้โหอันนี้ไม้ยังแข็งอะ ค่ะอันนี้ก็คือแนวต้นกล้วยเรานะส่วนใหญ่เราปลูกเราก็จะปลูกกล้วยน้ำว้าแต่แนะนำถ้าใครจะปลูกกล้วยเนี่ยให้ปลูกกล้วยน้ำว้าขาวคือกล้วยน้ำว้าขาวจะขายได้คือในกรุงเทพเขาก็จะทานกล้วยน้ำว้ากันที่เรา เห็นเป็นหวีอย่างเงี้ยค่ะคือลูกกล้วยน้ำว้าขาวมันจะมีกล้วยน้ำว้าขาวกล้วยน้ำว้าเขียวกล้วยน้ำว้าขาวก็จะผลกลมๆแต่ถ้ากล้วยน้ำว้าเขียวเนี่ยผลมันจะเป็นเหลี่ยม นะคะแต่เขาทานกล้วยน้ำว้าขาวกัน เดี๋ยวเราไปดู หลักๆของฟาร์มเราที่เราปลูกกันก็คือจริงๆมันคือผักโขม ไปดูมันมีโรงที่สวยมากเมื่อกี้ ปลูกได้ดีมาก ตอนนี้นะคะใครสนใจผักโขมก็บอกได้ อันนี้พื้นที่เดินเราจะเดินได้ไหมเนี่ย เดินดงกล้วยหน่อยปลูกง่ายมากนะกล้วยสำหรับแบบคนที่ไม่มีเวลาน้อยไม่ได้รดน้ำเนี่ยคือต้นอื่นเราลงจริงๆเราลงไว้เยอะนะทุเรียนเราก็ลงตายเพราะไม่ได้รดน้ำนี่แหละอ๋อมันอยู่ด้านหลังสวนต้องมองอย่างนี้แต่กล้วยเนี่ยเราไม่ได้อะไรเขามากเขาก็ไม่เป็นไรเขาก็ยังแตก ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นกัน ตามมา ถ้าใครเห็นคลิปเก่าๆแล้วเนาะที่เราเคยไปขุด จอบไอ้ซาวปลวก จริงๆเขาก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะพื้นที่ตรงนี้เขาก็ยังมีขึ้นเรื่อยๆมันคือความอุดมสมบูรณ์ของดินเนาะ พอฟาร์มอินทรีย์ก็คือฟาร์มที่ไม่มีปุ๋ยไม่มีเคมีก็เป็น ระบบนิเวศสมดุลตามธรรมชาติ ก็แบบนี้นะคะก็แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ พื้นที่ของดิน เดี๋ยวเราไปดูผักโขมกันว่าผักโขมหน้านี้เป็นยังไงบ้างนะคะ งามไหม นี่นะคะฟาร์มแกนออร์แกนิก อุ้ยมีนกอยู่ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวเราเปิดให้นกออกมา มันก็ตายซะก่อนไปไปไป ออกไปไปไป ไปไปไป ไล่เลย เอาไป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  ไปสิ เอาไปยังไงล่ะเนี่ย มันจะหมดแรงแล้วเนี่ยเจนทำไงอะ ปล่อยโอ๊ยเอาเข้าไปอีก โอ้นกเข้าไปแล้วแต่จริงๆมันก็เป็นสมดุลของเขาเนาะเขาก็ไปกินหนงกินหนอน ตามนี้ นี่คือผักโขมของเราโขมเขียวโอ้ นี่เราปลูกไว้ทำไมเยอะแยะก็อย่างที่บอกนะคะดูในคลิปตอนก่อนๆได้แล้วก็ไปแปรรูป ตรงนี้นะคะคือผักโขมสวยมากอันนี้คือสวยมากๆแต่อันนี้ถ้ากินสดมันก็จะสูงเกิน แต่อันนี้จะบอกว่าเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรนะอย่างเงี้ยจริงๆเขาไม่ได้แก่เลยดอกก็ไม่ออกแต่อย่างเงี้ยถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเราเก็บส่งขายสดเราถูกรีเจ็คกลับหมดเลยทั้งๆที่แบบต้นสวยมากๆเลยนี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เราอะ เลิกขายผักสดเลิกทำฟาร์มผักสดเพราะจริงๆมันสวยมากทุกคนดู มันสวยจริงๆ เนี่ยนี่คือใส่ใจในการดูแลแบบปลูกให้น้ำเหมาะสม มีสมดุลทางธรรมชาติมีนกกินหนอนแมลง ต่างๆแล้ววันนี้เราก็จะปิดด้วย ฟาร์มผักโขมนะคะใครสนใจผักโขมก็ติดตามได้ในช่องของเราก็จะมีเรื่องราวของผักโขมแล้วก็ฟาร์มอินทรีย์แล้วก็ในเรื่องของอาหารผักโขมอินทรีย์อบกรอบไงฝากด้วยนะคะอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะแกนออร์แกนิกค่ะบ๊ายบาย